สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับ 22 ธันวาคมนะครับ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นช่วงกลางสัปดาห์แต่ว่า ฟุตบอลวันนี้ไม่เงียบเหงาเลยนะครับ ก็ ถึงแม้จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสแต่ว่ายังมีบอลเตะกันเยอะนะครับ เช่นเดียวกับวันนี้นะครับผมก็มีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีทั้งฟุตบอลลีกคัพ ของอังกฤษนะครับ มีเกาโชเซเรียอานะครับ มี ลีกเอิงฝรั่งเศส ลาลิกาสเปน แล้วก็อีกมากมายเลยให้เลือกเชียร์กันนะครับผม วันนี้นะครับก็ผมจะคัดมาฝากกัน 2 คู่ด้วยกันนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับ ก็ จะเป็น ฟุตบอลเกาโชเซเรียอานะครับ หยิบมาวันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับ จะเปิดบ้านเจอกับโตริโน่นะครับ อินเตอร์ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ ผลงานยังค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็แต้มเยอะสุดตอนนี้นะครับ 43 คะแนน ทิ้งอันดับ 2 อย่างนาโปลีอยู่ 4 คะแนนด้วยกันนะครับ ผมก็ผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ชนะมา 2 เกมติดนะครับ ในการเจอกับกายาลี่ 4-0 แล้วก็ชนะ ซาเลริตาน่าไป 5-0 นะครับ ต้องบอกว่าหลังๆนี้ในลีกคือผลงานดีมากๆนะครับ ชนะมารัวๆ 5-6 เกมติดแล้วนะครับ โตริโน่เองก็ถือว่าผลงานดีเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้มา 4 เกมติดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับวันนี้เนี่ย วัดกันปอนด์ต่อปอนด์นะครับ อินเตอร์ดีกว่าค่อนข้างชัดมากๆเรื่องของผลงานสภาพทีมที่ค่อนข้าง full นะครับ มีขาดแค่คนเดียวคือ นิโคโลบาเรล่าครับ ติดโทษแบน แต่ว่านอกนั้นคือถ้าเกิดเอาตัวหลักๆเนี่ยคือว่าลงได้หมดเลยนะครับ พวกมิลาสคิเนีย เซฟานเดอร์ไฟนะครับ มีโบโซวิช ชวานโนกู แล้วก็มีพวกเอนิเชโกกับลาทาโรมาติเนสด้วยนะครับ โตริโน่เนี่ยผลงานดีก็จริงแต่ว่าพักหลังแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผลงานเกมเยือนไม่ดีจริงนะครับ เกมเยือนของโตริโน่ 6 เกมหลังสุดในลีกก็คือไม่ชนะใครเลยนะครับ แล้วก็เป็นการแพ้ถึง 4 เกม ผมก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยทุกองค์ประกอบต่างๆนะครับอินเตอร์เหนือกว่าหมดเลยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย3แต้มก็ไม่น่าพลาดหรอกนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วจะชนะได้เกินราคาหรือเปล่าที่ 1.5 ก็ต้องลุ้นกันนะครับ แต่ว่าดูแล้วมีโอกาสสูงที่จะ ผ่านได้ ผมให้เชียร์ที่อินเตอร์มิลานก็แล้วกันนะครับ อีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฝรั่งเศสนะครับ เป็นลีกเอิงนะครับลอริยองจะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับลอริยองเจ้าถิ่นผลงานกำลังระส่ำหนักเลยนะครับ แพ้มารัวๆ8 เกมติด แล้วก็ ไม่ชนะใครมา 12 เกมรวดนะ ผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ตอนนี้จะเป็นอันดับรองบ๊วยนะครับ เพิ่งจะมีแค่ 15 แต้มจาก 18 เกมนะครับ วันนี้เล่นในบ้านครับ เจอกับทีมอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสอย่างปารีส ผมคิดว่า ตรงกันข้ามทุกอย่างแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะรอดยากนะครับปารีสกำลังผลงานยอดเยี่ยมนะครับเกมรุกยังดุดันนะครับตัวผู้เล่นหลักๆก็ถือว่าลงได้กันเกือบหมดนะครับจะขาดไปบ้างแต่ก็ถือว่าไม่ส่งผลอะไรมากมายนัก วันนี้ผมคิดว่าปารีสใส่ๆครับ3แต้มมาแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นการชนะที่ค่อนข้างขาดลอยด้วยนะครับให้เชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับผมให้เลือกมองไปที่ อินเตอร์มิลานและปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ